ไทยทุ่มงบจัดงาน Tomorrowland หุ้นกลุ่มโรงแรมเตรียมรับอานิสงส์จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ครับ ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการเป็นศูนย์กลางกิจกรรมระดับโลก เมื่อรัฐบาลประกาศเดินหน้าทุ่มงบประมาณมหาศาลกว่า สองพัน ล้านบาท เพื่อดึงเทศกาลดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ แดนซ์ EDM ระดับโลกอย่าง Tomorrowland มาจัดในประเทศไทยเป็นครั้งแรกในเอเชียเป็นระยะเวลากว่า ห้า ปีครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นับเป็นหมุดหมายสำคัญนะครับ ที่คาดว่าจะสร้างเม็ดเงินสะพัดในระบบเศรษฐกิจกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท และดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกกว่า หนึ่ง ล้านคน เทศกาล Tomorrowland ซึ่งถือกำเนิดขึ้นที่เมืองบูมประเทศเบลเยียม เมื่อปี สองพันห้า ได้ขยายอิทธิพลไปทั่วโลก ทั้งในสหรัฐอเมริกาและบราซิล ด้วยวิธีหลักเปลี่ยนธีมทุกปี และมี line up ดีเจระดับโลก โดยแผนการดึง Tomorrowland มาไทยนั้น มีมาตั้งแต่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่ถูกชะลอไปเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า กระทั่งรัฐบาลภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสิน ได้รื้อฟื้นแผนขึ้นมาอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีการหารือกับทีมผู้บริหารของ Tomorrowland และล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา รัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตรได้ผลักดันเรื่องนี้สำเร็จ และมีมติเห็นชอบงบประมาณจัดสรรงบกลาง สองพัน ล้านบาท เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานั่นเองสำหรับการจัดงาน ห้า ปีโดยในปีแรกคาดว่าจะใช้งบประมาณ สิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สี่ร้อย ล้านบาท ส่วนปีที่ สอง ถึงปีที่ ห้า จะจัดสรรงบประมาณต่อเนื่องปีละ สี่ร้อย ล้านบาท สถานที่ในการจัดงานคือ WisdomValley ที่พัทยาจังหวัดชลบุรี โดยเป็น location หลัก ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศแรกในเอเชียที่ได้รับสิทธิ์จัดงาน Tomorrowland อย่างเป็นทางการ มีการคาดการณ์กันว่าการจัดงานนี้จะสร้างรายได้เข้าสู่เศรษฐกิจไทยตลอด ห้า ปี เป็นจำนวนเงินกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท โดยมีผู้เข้าร่วมงานประมาณ เก้าแสน คน แบ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยประมาณ สามแสน คน และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติประมาณ ห้าแสน กว่าคน บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน ได้ประเมินว่ากรณีที่ไทยจัดงานนี้ และการที่ภาพยนตร์เรื่อง JurassicWorldRebirth ที่ทุ่มเงินกว่า สี่ ล้านบาทมาถ่ายทำในไทย จะเป็น sentiment เชิงบวกต่อหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวโดยตรง โดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มโรงแรมนะครับ เนื่องจากราคาบัตรรวมราคาเครื่องบินแล้ว และที่พักอาจจะสูงถึง เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อคน โดยหุ้นที่คาดว่าจะได้ประโยชน์เรียงตามสัดส่วนรายได้ในประเทศจากมากไปน้อย จะมี อี อาร์ ดับเบิลยู Centel Mint เอส เอช อาร์ ซึ่งคาดว่าจะได้ sentiment เชิงบวกจากประเด็นนี้มากที่สุดครับ ขณะที่บล.เอเชียพลัสก็บอกว่าการนำเทศกาลดนตรีระดับโลกมาจัดที่ไทย สอดรับกับแผนผลักดันไทยให้เป็น WorldEventDestination อย่างแท้จริงครับ Tomorrowland เป็นแนวทางที่ภาครัฐ พยายามที่จะผลักดันมาหลายครั้งเพื่อจับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อสูง หากเกิดขึ้นจริงแล้วจะส่งผลบวกต่อภาคการท่องเที่ยวของไทยเป็นอย่างมาก และยังเสริมทัพ EDM ไทยให้ใหญ่อย่าง เอส ทู โอ ได้ด้วย โดยมีมุมมองว่าราคาหุ้นในกลุ่มโรงแรมมีโอกาสฟื้นตัวได้ดีกว่า เอ โอ ที หลังพ้นช่วง low season ของการท่องเที่ยวไทย เปอร์ของหุ้นโรงแรมยังอยู่ในระดับที่น่าสนใจครับ อย่าง อี อาร์ ดับเบิลยู Mint และ Centel เทียบกับ เอ โอ ที ที่ ยี่สิบสาม เท่า และหุ้นโรงแรมในต่างประเทศที่เฉลี่ย ยี่สิบเอ็ด เท่า การเป็นเจ้าภาพ Tomorrowland จึงไม่ใช่แค่การจัดเทศกาลดนตรีนะครับ แต่เป็นการลงทุนเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญ เพื่อยกระดับประเทศไทยให้สู่การเป็นศูนย์กลางอีเวนต์ระดับโลก ดึงดูดเม็ดเงิน กระตุ้นเศรษฐกิจ และสร้างภาพลักษณ์ใหม่ที่สดใสให้กับประเทศในสายตานักท่องเที่ยวทั่วโลก